สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ Jaiim Channel ครับ พาเพื่อนมาดูที่ว่าบ่อปลาสลิดนะครับ บ่อปลาสลิดที่เราเลี้ยงไว้ก็จะอยู่หลังบ้านของเรานะครับ เป็นบ่อปลาไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ วันนี้อากาศดีมากเลย หลังจากที่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ บรรยากาศก็ดีมาก ฝนตก นี่ก็จะเป็นบ่อปลาที่เราเลี้ยงไว้นะ ปลาสลิดนะครับ ปลาสลิดล้วนๆเลยจากแม่พันธุ์ 9 ตัวนะครับ จากแม่พันธุ์ 9 ตัวเรามาลงไว้นะครับ เดี๋ยวนี้ขยายเต็มสระหมดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จะมีไซส์ต่างๆ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ เขาจะออกลูกประจำเลยนะครับ ออกลูกเยอะมากเลย แล้วก็จะมีสาหร่ายหางกระรอก สาหร่ายหางกระรอกเพื่อที่หลบซ่อนเขา แล้วก็จะมีหอยผสมเลี้ยงด้วยนะครับ มีหอยขมนะครับ แล้วก็จะมี ไม่ใช่สาหร่าย อะไร แหนแดง ข้างในในสระนี่มีครบทุกอย่างนะครับ มีทั้งกบ มีทั้งปู มีทั้งปลานะครับ แต่ไม่มีงูนะครับ ด้านสระก็ผมจะเอาผ้าสแลมสีเขียวผ้าลี่มาล้อมไว้นะครับ แม่พันธุ์ 9 ตัวนะครับ 9 ตัวที่ผมเอามาลงอ่ะ ไม่ถึงประมาณ 2 เดือนนะครับ ขยายลูกออกเต็มสระเลยครับ แล้วสระเนี่ยผมจะเป็นขยายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แล้วก็ผมจะมีบ่อสระอีกบ่อที่ผมเอาไปขยายเพื่อจำหน่ายนะครับ แหนแดงก็เหมือนกันครับ แหนแดงก็จะเพาะขายด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรสั่งได้นะครับ แหนแดงก็จะเป็นพืชอาหารของปลาแล้วก็พวกสัตว์เลี้ยงต่างๆครับ หมูเห็ดเป็ดไก่นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็มาแนะนำบ่อปลาสลิดของผมครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่อปลาสลิดนะครับ จากข้างนานะครับ ข้างทุ่งนาครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ผมก็จะเลี้ยงปู ผมก็จะเลี้ยงปูตรงข้างคันนาเนี่ย แล้วก็ผมจะเอากระเบื้องมาเรียงตามเนี่ย จะเป็นบิ้งนาเนี่ย แล้วก็จะเลี้ยงปูแบบธรรมชาตินะครับ เพราะว่าน้ำเขาลงมาจากคลองนั้นจะมีน้ำตลอดเลยครับ เขาทำนาปังด้วยก็โอเคเลย อนาคตขยายนะครับ ก็ฝากคลิปนี้นะครับ ถ้ามีสาระก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม